สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หวังว่าจะสบายดีกันนะคะ วันนี้มาพร้อมกับเกมที่น่าตื่นเต้นที่จะมาใหม่ในเดือนตุลาคมมาแนะนำเพื่อนๆกันค่ะ และในเดือนนี้มีเกมที่ฉลองการครบรอบ 35 ปีของลุงหนวดมาริโอของเราด้วยนะคะ และ Nintendo ก็ได้มีเกมพิเศษสำหรับวาระโอกาสนี้ จะเป็นเกมอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย Mario Kart Live Home Circuit เป็นที่ฮือฮามากเมื่อ Nintendo ปล่อยวิดีโอคลิปฉลองครบรอบ 35 ปี และมีตัวอย่างเกมนี้ออกมา เกมรถแข่งที่จะเปลี่ยนให้บ้านของคุณกลายเป็นสนามแข่ง Mario Kart เป็นไอเดียใหม่สุดๆจาก Nintendo ที่หยิบรถแข่งออกจากจอ มาเป็นรถแข่งจริงๆที่เราสามารถจับต้องได้ มีให้เลือก 2 แบบคือแบบ Mario และ Luigi โดยเราจะควบคุมรถผ่าน control Nintendo Switch และฝั่งตัวรถก็จะส่งภาพกลับมายังเครื่องเกม ในระหว่างแข่งหากเราขับรถไปชนไอเทมต่างๆภายในเกม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็จะถูกส่งมายังตัวรถจริงๆด้วยนะคะ ชวนเพื่อนมาเล่นกันได้เลย เพราะเกมนี้เล่นได้มากถึง 4 คนในโหมด Local Multiplayer และที่พิเศษไปกว่านั้น เกมนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์สนามแข่ง ที่เราสามารถออกแบบดีไซน์เองได้อย่างอิสระได้อีกด้วย วางจำหน่ายในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ พลาดไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
Welcome to Super Mario Brothers with
Super Mario Bros. 35 นอกจาก Mario Kart Live แล้วก็มีเกมนี้ Super Mario Bros. 35 ที่ย้อนอดีตกลับไปเล่น Mario แบบ Original ที่พิเศษคือเราจะไม่ต้องเหงาเล่นคนเดียวอีกต่อไป ในเกมนี้เราจะได้แข่งกับผู้เล่นคนอื่นจากทั่วทุกมุมโลกอีก 35 คน โดยผู้เล่นทั้ง 35 คนจะทำการเล่น Mario จนกว่าจะมีผู้ที่เหลือรอดคนสุดท้ายเท่านั้นที่จะเป็นผู้ชนะ เกมตัวนี้จะเป็น Exclusive สำหรับ Nintendo Switch Online Subscriber เท่านั้นค่ะ โดย Nintendo จะออกเกมมาให้เล่นกันฟรีๆ ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมปีหน้าเลย
Breathe and focus.
Cobra Kai โอบกอดชะตากรรมของคุณ การต่อสู้อยู่ในมือคุณแล้ว หากคุณยังจำหนังเด็กวัยรุ่นในยุค 80 อย่างคาราเต้คิด หลายๆ คนคงจะประทับใจกับเรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้โดนรังแกจากเพื่อนที่กลายมาเป็นแชมป์คาราเต้ ในเกมนี้เราจะมาดูว่าหลังเหตุการณ์นั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง ในเกมนี้เราสามารถเลือกเล่นได้ถึง 8 ตัวละคร สร้างคอมโบท่าต่างๆที่มีมากถึง 40 ท่า สามารถเล่นกับเพื่อนได้ในโหมด Co-op อีกด้วย แม้ว่าอาจจะไม่มีอะไรสะดุดตาเท่าไหร่นักสำหรับเกมนี้ แต่ถ้าคุณเป็นแฟนหนังอย่างคาราเต้คิดแล้วล่ะก็ ลองหามาเล่นกันดูก็ไม่เสียหายนะคะ
Sir, we have incoming.
G.I. JOE Operation Blackout
Flag, come in. Cobra bats everywhere. We're completely outnumbered.
จาก comic ค่าย Marvel ชื่อดังสู่เกม Third Person Shooter ที่จะ ให้ผู้เล่นสวมบทบาทเป็นตัวละครชื่อดังประจำซีรีส์
Something is jamming our signal. Everything is going according to plan.
อย่าง Cobra
The world is about to succumb to the will of Cobra.
Duke Snake Eyes และอื่นๆอีก เพียบ โดยมี 18 mission ให้เราได้ตะลุยเอาชนะภารกิจที่ ท้าทายต่างๆ
All forces rendezvous at Cobra Island.
ที่เรา สามารถสลับฝั่งกันเล่นได้ระหว่างฝั่งโจและ Cobra
We need to stop Cobra.
พร้อมทั้งโหมด Co-op และโหมด PVP ให้เราได้เล่นมันไปกับเพื่อน
Yo, Joe!
วางจำหน่ายในวันที่ 13 ตุลาคมนี้ค่ะ
This isn't over, Cobra!
แฟนการ์ตูน G.I. JOE ไม่ควรพลาดค่ะ
Fangs out!
Zoids Wild Blast Unleashed
You're going down, Drake! This ends today, kid! Want a piece of me?
กลับมาให้แฟนๆ ได้เล่นกันอีกแล้วกับซีรีส์เกม Zoids Wild
This is it! Give up!
มาพร้อมกับกราฟิกสวยงามตระการตาแบบ 3D ผู้เล่นจะได้พบกับการต่อสู้ของ Zoids ที่จะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นติด skill และสรรสร้างคอมโบได้อย่างสะใจไปกับหุ่นที่ผู้เล่นชื่นชอบ ในภาคนี้มีหุ่นเพิ่มเข้ามาให้เราได้เลือกเล่นเยอะมากถึง 16 ตัวด้วยกัน แฟนๆ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ Cloudpunk เกม RPG 3 มิติที่จะให้เราสำรวจโลกได้อย่างอิสระแบบ Open World เกมที่จะพาเราเข้าไปยังโลกอนาคตที่มีรถบินได้ ผู้เล่นจะได้รับ บทบาทเป็น
Life is going to be hard here in Nivalis.
เด็กผู้หญิงที่มีชื่อ ว่ารา
You need to prepare yourself for that.
เนีย เป็นคนส่งของกึ่งผิดกฎหมายภายใต้องค์กรที่ชื่อว่า Cloudpunk โดยการตัดสินใจของเราต่อภารกิจต่างๆ และการคลี่คลายปัญหาระหว่างองค์กรคู่แข่งจะมีผลต่อเนื้อเรื่อง อีกทั้งในเกมจะมีไอเทมพิเศษให้เราได้ค้นหาเพื่อให้บริษัทของ เรา มีสินค้า
Will you be able to wake up tomorrow and do all of this again?
มาขายมาก ขึ้น เป็นหนึ่งในเกมที่น่าจับตามองที่ออกใหม่ในปีนี้
Welcome to the Ashman Inn. Our lavish accommodations are perfect for anyone looking to get away from it all.
Remothered Broken Porcelain เกม โรงแรมขนหัว ลุกภาคต่อจาก Remothered Tormented Fathers
We take pride in our top-notch service,
ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเจนที่ทำงานเป็น แม่บ้านในโรงแรม
providing our guests delectable cuisine.
Ashman Inn โดยเราจะต้องเอาตัวรอดจากนัก ล่าและไขปริศนาเปิดเผยความจริงที่ซ่อน
And don't forget to get lost
อยู่ในโรงแรมแห่ง
in the wonders of our unique property.
นี้ ในภาคนี้ก็มาพร้อมกับรูปแบบการเล่นที่สมจริงมากๆเหมือนเคยทำให้
Our friendly and hospitable staff will show you every single nook and cranny of the establishment.
ผู้เล่นได้ดื่มด่ำไป กับการผจญภัยสุด สยองครั้งนี้อย่างใกล้ชิด ใช้ กลยุทธ์และไหวพริบของคุณ
We have no doubt that Ashman Inn will be your perfect home for the holidays.
รู้จังหวะในการหลบ หนีหรือต่อสู้กับอันตรายที่ใกล้เข้า มา สามารถทำให้นักล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าได้อย่างรวดเร็ว ในภาคนี้เหมาะกับ ทั้งผู้เล่นเก่าแฟนซีรีส์และผู้เล่นใหม่ก็เล่นได้ค่ะ
Good evening, Mr. Ashman.
Agatha Christie The ABC Murders
Mr. Hercule Poirot.
อาวุธที่ดีที่สุดของคุณคือความฉลาดของ
You fancy yourself, don't you,
คุณ เกมผจญภัยและสืบสวน
at solving mysteries that are too difficult for a poor, thick-headed British police?
ที่ดัดแปลงมา จากนวนิยายคลาสสิก ชื่อดังที่มียอดขายเป็น
Let us see.
พันๆเล่มของ Agatha Christie
Look out for Andover on the 21st of the month.
ในเกมบรรยากาศจะ ตั้งอยู่ในช่วงทศวรรษที่ 1930 ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ
Yours, etc. A, B, C.
ผู้เล่นจะได้เล่นเป็นปัวโร ต่อสู้กับคู่ต่อสู้ลึกลับที่ใช้ชื่อ ABC คุณจะได้สำรวจสถานที่เกิดเหตุมากมายในเมืองต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ทั่วสหราชอาณาจักร และสอบปากคำพยานเพื่อไขปริศนา อย่าปล่อยให้เบาะแสใดๆหลุดมือไป เกมนี้มีแฟนนิยายหลายคนให้คะแนนรีวิวสูงมากเลย น่าจะคาดหวังได้พอสมควรเลยนะคะ
You need to practice every day, so when the time comes,
9 monkey of Shaolin เกม RPG ที่คุณ จะได้เรียนรู้กระบวนท่าต่อสู้จากสำนัก
you will be ready.
เส้าหลิน
Trees don't hit back,
เกมแนวผจญภัยตะลุย ด่านที่เล่าเรื่องราวของชาวประมงที่ออกเดิน
but your enemies do.
ทางเพื่อหวังจะ
They won't spare you, young champ.
ล้างแค้นให้กับครอบครัวและเพื่อนพ้องของเขา
A man is responsible for his family.
ผู้เล่นจะ ได้ สัมผัสกับสภาพแวดล้อมอารยธรรมแบบจีน
You
โบราณผสมผสาน
will need to protect our village.
กับแอคชั่นการต่อสู้มือเปล่าและอาวุธกระบี่กระบองจากสำนักเส้าหลิน
Protect them with your life.
เกมนี้มีโหมด Co-op ให้เล่นด้วยกันกับเพื่อนๆ ทั้งแบบออนไลน์และ local รับรองว่ามันถูกใจคอเกมสายแอคชั่นแดนมังกรแน่นอน The Survivalists เกมจากค่ายอินดี้อย่าง Team 17 ที่เข้าร่วมงาน World Presentation ของ Nintendo เมื่อไม่นานมานี้ เกมติดเกาะเอาชีวิตรอดสไตล์ Co-op ที่ร่วมกันเล่นกับเพื่อนได้มากถึง 4 คน โดยผู้เล่นจะต้องช่วยกันสร้าง craft item ตามหาของต่างๆ เพื่อเอาตัวรอดจากธรรมชาติอันโหดร้าย อีกทั้งยังสามารถฝึกลิงให้ช่วยเราทำงานได้อีกด้วย เป็นเกมสไตล์เอาตัวรอดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
Ça marche, ça? Ouais.
FIFA 21 Nintendo Switch Legacy Edition
Yo les gars, ça va plus trop aller parce que là, je vais m'occuper de vous là. C'est parti.
เกมฟุตบอลยอดนิยมที่มีการพัฒนาต่อเนื่องมาในทุกๆภาค ในภาคนี้ก็มีหลายๆ อย่างที่ได้รับการปรับปรุง เกมการเล่นสนุกขึ้นกว่าเดิม และทุกๆ โหมดก็มีการพัฒนาให้มีลูกเล่นเยอะขึ้น รวมถึงใช้งานได้สะดวกและลงตัวมากขึ้นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Objective ต่างๆ ที่เยอะขึ้นกว่าเดิมมาก โดยของรางวัลที่ได้จากการทำภารกิจก็จะมีความเท่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือพูดง่ายๆว่า เมื่อมีความท้าทายที่มากขึ้น ก็จะนำมาสู่ของรางวัลที่ดีขึ้น ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมฟุตบอล ภาคนี้ก็ไม่ควรพลาดนะคะ
And we made a way. Yeah, we made a way. Gotta go through obstacles when they in the way.
Is that Hex?
Ben Tennyson, here to foil my brilliant plan. I shall be unstoppable!
Ben 10 Power Trip
You won't get away with this, Hex!
หากใครกำลังมองหาเกมสบายๆ น่ารักที่เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี และสามารถเล่นร่วมกันภายในครอบครัวได้ด้วย ต้องนี่เลยเกมจากการ์ตูนยอดนิยมอย่าง Ben 10 กลับมาเปิดตัวอีกครั้งในวิดีโอเกมภาคใหม่ในรูปแบบ 3 มิติ ในภาคนี้เราจะได้สู้กับตัวร้ายอย่าง Hex ที่กำลังใช้คำสาปร้ายจากอัญมณีทรงพลัง และมีแต่ Ben 10 เท่านั้นที่จะสามารถหยุดมันได้ ไขปริศนาและต่อสู้กับ monster ต่างๆ จะเล่นคนเดียวหรือเล่นในโหมด co-op ที่จะมีเพื่อนที่ไว้ใจได้อย่างเควินเข้ามาช่วยก็ได้ ได้เวลาพิทักษ์โลกแล้ว
Radical! It's hero time!
LUNA The Shadow Dust แถมให้อีกเกมหนึ่งนะคะ เป็นเกมอินดี้สาย art ที่ได้รับรางวัลมากมาย เกมผจญภัยไขปริศนาที่มีเรื่องราวชวนน่าติดตาม จุดเด่นของเกมนี้ก็คือ เป็นเกมที่วาดและ animate ด้วยมือ ทั้งภาพที่สวยงามและเพลงประกอบ original ที่น่าทึ่ง ยังไงถ้าใครสนใจเกมแนวนี้ก็ฝากไว้อีกเกมด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะกับเกมเดือนตุลาคม จริงๆก็มีมากกว่านี้อีก แต่ก็คัดมาเฉพาะที่เราคิดว่าน่าสนใจ หากมีเกมไหนที่ลอดพ้นสายตาเราไป แต่เป็นเกมที่เพื่อนๆตั้งตารอ ก็แนะนำกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สุดท้ายก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมาจนถึงตรงนี้ มีอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ติชมกันได้เต็มที่เหมือนเคยเลยค่ะ สัญญาว่าจะนำไปปรับปรุงและแก้ไขนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย